พลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสาธารณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถร่วมแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญดังนี้ คดีที่หนึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบหนุ่มเวียดนามไกด์เถื่อนปล้นเพื่อนร่วมชาติมูลค่าความเสียหายกว่าล้านบาท กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสามจับกุม มิสเตอร์โนนามสมมติอายุ ยี่สิบห้า ปีสัญชาติเวียดนามตามหมายจับศาลอาญาพระโขนง ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานชิงทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์หน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงดำเนินคดีตามกฎหมาย สถานที่จับกุมริมถนนเศรษฐกิจหนึ่งมสองตำบลนาคีอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร คดีที่สองสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบคู่รักแสบจีนคาซัตนำนาฬิกาปลอมหรูเกรด เอ บวกหลอกขายร้านนาฬิกาแบรนด์ดังความเสียหายกว่า สิบสอง ล้านบาท กองกำกับการสี่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจับกุมคนต่างด้าวจำนวนสองราย หนึ่ง นายอัสคัสนามสมมติอายุ สามสิบสอง ปีสัญชาติคาซัคสถานตามหมายจับของศาลแขวงพระนครใต้ ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกง สอง นางสาวบิลลี่นามสมมุติอายุ สามสิบแปด ปีสัญชาติจีนตามหมายจับของศาลแขวงพระนครใต้ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อดำเนินคดีตามกฎหมายสถานที่จับกุมคอนโดมิเนียมภายในซอยสุขุมวิท สามสิบสอง ถนนสุขุมวิท แขวงคลองตันเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร คดีที่สามสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรวบหนุ่มเมืองเบียร์โอเวอร์สเตย์พบประวัติก่อคดีพยายามฆ่าเพื่อนร่วมชาติกองกำกับการสองกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจับกุมนายอัสเมดนามสมมติอายุ ยี่สิบแปด ปีสัญชาติเยอรมันในข้อหาเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการตามกฎหมายสถานที่จับกุมโรงแรมภายในซอยสุขุมวิท สี่ แขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง